สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง F A Y N W K เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะพา F C ช่อง F A Y N W K แวะมาดู ไข่ของหอยเชอรี่สีทองนะคะทุกคน ตอนนี้น้องๆออกไข่อาจจะยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็มีออกไข่ให้เห็นบ้างแล้ว ยังไม่ตายนะคะทุกคน น้องรอดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ น้องตรงนั้นมีน้องไข่อยู่ด้วย เราจะไปเก็บไข่น้องกันเลย น้ำลึกหรือเปล่าเนี่ยเราลงมาเก็บไข่น้องเพื่อที่จะไปฟัก เราจะทำอย่างเบาๆนี่เราได้ไข่น้องหอยแล้วนะคะ เราได้ไข่น้องหอยกันแล้ว อย่ามากวน เราจะไปฝั่งทางนั้นกันดีกว่านะคะทุกคน ตรงนี้ลึกมาก โอ้ย เราลงไปไม่ได้นะคะทุกคนนี่นะคะทุกคน วันนี้เราเก็บไข่น้องหอยเชอรี่สีทองได้ทั้งหมดสี่แพนะคะ มีแพใหญ่แล้วก็แพเล็กอีกสามแพนะคะ นี่ เราจะมาติดตามชีวิตของน้องๆเชอรี่สีทองกันนะคะทุกคน ตอนนี้เราได้เก็บน้องหอย ไข่เชอรี่น่ารักน่ารัก มาถึงบ้านค่ะทุกคนเราก็จะ วางน้องไว้แบบนี้เบาๆก่อน เราจะมาติดตามผล ของน้องๆกันนะคะ วันนี้เรายังไม่ได้ผึ่งแดดนะคะทุกคน เราต้องเอาน้องๆไปผึ่งแดดสักก่อนนี่แพนี้ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นน้องหอยเชอรี่ พัน อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราเก็บไข่ได้แล้ว เราจะเพาะ ไข่น้องๆกัน นี่นะคะ เราจะมาติดตามชีวิตน้องๆกัน ต่อไปนะคะทุกคน
ไว้สิมันค้างอยู่หลังคาจั่งซี้ไปติ
วันนี้เราก็จะขอจบคลิปรีวิว ไข่น้องหอยไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ คลิปต่อไปจ้า